วันนี้หมาสั่งอะไร วันนี้มี3กล่อง อ้าวเขาก็มีมือ3อัน เยอะอีกกล่อง ถือวันนี้โอ๊ย หนักจัง
เปิดอันไหนก่อนครับคอปเตอร์
เปิดกล่องใหญ่ก่อน
เปิดกล่องใหญ่ก่อนอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวป้าตัดให้
เอากรรไกรมาสิไม่ต้องเขาว่าอยากตัดเองไง
เอาไปตัด
ตัด อุ้ยขาด
ก็ขาดอะสิตัดก็ต้องขาด
นี่กรรไกรแหลมเนาะ
อ่ะ ใช่เขาเรียกคม
คม
อ่ะเปิดเลย โอเค อะไรวะ
ของจิงเกอร์เบล
มันคืออะไร
ว่าตาดี
อ่ะแกะดูนี่เขาแกะอย่างนี้ นี่เปิดตรงนี้ปึ๊บ
ขนม
ขนม
งั้นเขาบอกเอาอันนี้ดีกว่า เขาบอกชอบอันนี้มากกว่า
<laughs> เดี๋ยวไปแจกเพื่อนที่โรงเรียน
โอเคเขาบอกกินอันนึงเป็นอันนี้
<laughs> อีกกล่องหนึ่งก็น่าจะเหมือนกันมั้ง นี่เหมือนกันเลยเดี๋ยวไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนเป็นอะไรไหนดูสิ
อะไรอะ
มีเป็น อันนี้เป็นเหมือนเยลลี่ รูปหิมะ นี่
รูปหิมะอ๋อ
แล้วก็มีรูปกวาง
รูปกวางว้าว
อันนี้ก็เป็นเยลลี่รสส้มแน่เลยรูปกวางแล้วก็มีนี่เราจะเห็นนี่ยัง snowman
เห็นแล้ว
แล้วก็มีอะไรอีก กล่องนู้นมีอะไรบ้างครับเต้ไหนเปิดดูสิ ช่วยหน่อยสิ นี่ อ๋อเหมือนกัน <laughs> โอเคเหมือนกันดูของอย่างต่อไปกันดีกว่านี่เป็นถุง เห็นนะแล้วอันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ก็เป็นเหมือนกันเป็นเยลลี่ สงสัยคอปเตอร์จะมีเพื่อนเยอะใช่ไหม
ไม่ใช่ว่ามีเพื่อน5 คน
<laughs> แล้วดูของที่หม่าม้าซื้อมาโอเค
โอเคดูถุงสิ ถุงเปล่าๆจะมีอะไรเดียทิ้งถังขยะดีกว่า
มันไม่ใช่ถุงเปล่าๆซะหน่อยมันมีของอ่ะช่วยกันเปิดดิ
เฮ้ย
1 2 3
จ๋า โห
อะไรเอ่ย
ยุกปอง
ใช่หรือเปล่าสงสัยใช่จริงๆด้วย
ใช่
เป็นลูกโป่งแบบเป่า เป่าเสร็จแล้วเป็นตัวอะไรเอ่ยไหนเปิดดูสิ
ฮาโลวี
เฮ้ย
น
ทำไมฮาโลวีนมาอีกแล้ว
เอ้ย
น
เหมือนที่พ่อซื้อเลยอ่ะ
ี่ไม่เลยฮาโลวีนมาแล้วนะ สงสัยหม่าม้าสั่งไปเยอะแล้วก็เพิ่งมา
ใช่
<laughs>
สงสัยเอ้ยเดี๋ยว
อะไร
ฮาโลวีน มันมีแมวด้วยอ่ะเขาก็ชอบหางแมว
โอ้
มีหางแมว
ชอบหางแมวเหรอ
ใช่เขาก็จุ๊บหางแมว
<laughs> อ่ะไปดู อย่างต่อไป มีอะไรอีก
มีแมวอยู่ข้างบนแล้วก็มีฟักทองอยู่ขย่าง
ใช่อันนี้อะไรอ่ะเปิดอ่ะช่วยกันหนึ่ง
เฮ้ย จืดโอ้ ใครบอกว่าเขาบอกว่ายักษ์ไง
อะไรเอ่ย สงสัยจะเป็นเสื้อผ้าหม่าม้าอีกแล้ว
เชื่อผ้ามา หมวกหมูมาที่เปล่า
น่าจะเป็นเสื้อของหม่าม้า โอเคหมดแล้ว
หมดแล้ว
3อย่างมีขนมคอปเตอร์ มีเสื้อหม่าม้า แล้วก็มีลูกโป่ง
ลูกบอลฮาโลวีน
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะครับ
What is your name?
<laughs> My name is ป๊าป๊านะ
<laughs>
<laughs> บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเอาไปเป่าดีกว่า บ๊ายบาย